สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้นิดพามาชมนะคะ สินค้าของกลุ่มแม่บ้านนะคะ กระเป๋าหวายเทียมนะคะ นี่ก็เพิ่งสั่งมานะคะ สำหรับปีนี้นะคะก็เป็นล็อตที่ 2 นะคะค่ะก็จะสั่งมาล็อตละ 10 นะคะ 12 ใบนะคะ ประมาณนี้ เพราะว่าทุนนิดไม่เยอะนะคะ ก็จะสั่งเป็นล็อตเป็นล็อตไปนะคะ ก็วันนี้คุณป้าบานก็มารับไปสานนะคะ ของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนสินค้าของกลุ่มแม่บ้านนะคะทำให้บ้านเรามีรายได้นะคะ ในยามว่างจากภารกิจนะคะค่ะเป็นทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ใจรักด้วยนะคะสำหรับกระเป๋าหวายเทียมนะคะ สินค้าของกลุ่มแม่บ้าน จะมีไซส์ S กับไซส์ M นะคะ ไซส์ S ราคาอยู่ที่ 699 บาทพร้อมส่งนะคะ ส่วนไซส์ M ราคา 799 บาทพร้อมส่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0621749325 0621749325 ยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยนอละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเหลียวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยนอไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ ย เฮ้ยยะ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 สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเอ๋ย กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อ